ไปต่อกันที่สภาสังคมสงเคราะห์ค่ะจัดฝึกอบรมการประดิษฐ์ดอกแก้วกัลยาสำหรับคนพิการผู้ดูแลคนพิการและคนในครอบครัวของคนพิการค่ะ สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์จัดกิจกรรมการฝึกอบรมการประดิษฐ์ดอกแก้วกัลยาสำหรับคนพิการผู้ดูแลคนพิการและคนในครอบครัวของคนพิการเนื่องในวาระงานฉลองหนึ่งร้อยปีวันประสูติสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ โดยได้รับเกียรติจากแพทย์หญิงสุวณีรักธรรมรองประธานสมาคมสภาสังคมสงเคราะห์เป็นประธานในพิธีเปิด การฝึกอบรมการประดิษฐ์ดอกแก้วกัลยาสำหรับคนพิการผู้ดูแลคนพิการและคนในครอบครัวของคนพิการมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณและสืบสานเจตนารมณ์ที่ทรงต้องการให้ดอกแก้วกัลยาเป็นที่รู้จักอย่างทั่วถึง และได้รับการสนับสนุนอย่างเพียงพอที่จะช่วยคนพิการได้ ทั้งนี้เป็นการฝึกอบรมระยะสั้นให้คนพิการเพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้กับคนพิการได้รับความรู้และมีความสามารถในการประดิษฐ์ดอกแก้วกัลยาเพื่อสร้างเครือข่ายคนพิการในการจัดทำดอกแก้วกัลยา โดยเน้นการผลิตและพัฒนาผลิตภัณฑ์ดอกแก้วกัลยาให้มีคุณภาพและมาตรฐานเดียวกัน ทั้งยังเป็นการฝึกให้คนพิการมีอาชีพที่สามารถเลี้ยงตนเองและครอบครัวได้